อ๋อมีคนโดนเสือแดกไปแล้ว
อ้าว
อ้าวแล้วโดนแดกไปเลย
นี่เราต้องช่วยละ
มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม
อะไรสักละว่า
เริ่มมันแล้วมันจะเริ่มไร้สาระเรื่อยๆถ้าเราอยู่ที่นี่
ไม่มีรถไปพี่กายไม่น่าไปยิงรถเลยพี่
ไปมีคนระเบิดรถเองไม่ใช่เหรอ
โบกครับโบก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 หน้ามึงนี่แหละ ไป
ตายใส่โง่ไอ้นี่กระโดดไอ้นี่แกมาร์กไปไหน
ได้รถละ มาไปแคมป์
โอเค ตื้อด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 ื้อตื้อ แล้วข้างหน้ามีรถขวางอะโม หมายถึงขับใกล้ๆ โอ๊ย ยิงทำไมล่ะ ไอ้เหี้ยรถจะพังไงเนี่ย
งั้นก็ให้พังเลย
เฮ้ยกูออกก่อนเอื้อ เออ
ไปรถคันใหม่
ไม่มีตัวไกลมัน
สไนเปอร์
โหนดอยู่ เออ โอ้ เฮ้ยไม่รู้ตัวอะไรกันวะ ไอ้เหี้ย
คุยสัตว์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  โอ้ย
อู้ ไอ้เหี้ย RPG เฉียดหัว ดูเข้ามาพ่อหนุ่ม ไปยิงคนที่มันยิงเรากันโอ้
อาบมาก สั่งอาบมาก
สวยโอ้ย มันไม่ใช่ sniper มันมือ RPG
โลคม
และเอาเฮียแต่ลังหนึ่ง
รายการลูกคม อืม
พี่ค่า VP ไปละ
โอเค
โอเค ได้ลูกกระสุน RPG มาเพิ่ม มาไปเล่นไอ้นี่เดี๋ยว
โอเค
แล้วมันจะลงระเบิดแล้วทำไมอ่ะ
อ่าเคี่ยวไม่ใช่
ใช่ ใช่ ป๊อกไอ้เหี้ย มึงจะให้กูใช้มึงก็บอกมาใช่นี่
เฮ้ยตัวประกัน
อยากเลย ใช่อ่ะ
เดี๋ยวผมจะปามีดดู เอาปาไม่โดน เรื่องสุดท้ายละ
<laughs>
นี่ไง มันฆ่าตัวประกันทำไมเนี่ย โอเคได้ฆ่าละ
แล้วกูยิงบอกต่อทำไม
ได้โอเค ไม่ได้ฆ่าก็เหมือนได้ฆ่าตอน
เย่ <laughs> เอากระสุนฝังหัวด้วยไหม
ปีผมขับรถเทพมากเลย
โอ้ย เฮ้ยถนนข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวผมขับรถโดยไม่ต้องมองเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนชนชนเฮ้ย เฮ้ยบ้าน่ะ
ผมใช้พลังฟอร์สขับ
เฮ้ย
ข้างหลังตามเราปะ
เอาจริงใช่ไหม
มึงคิดว่า ตามกูได้เหรอโอ้โหผมขับรถเทพสุดอะ
เออพี่
มันเราดูนะข้างหน้าเลย
กลัวมึงจะไปยิงโดนเข้าอะไร
เอ้าระเบิดได้ไง กูรู้แล้วว่าระเบิดได้ไง
เออ
เพราะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยทำระเบิด
พี่แค่แบบกำลังจะยิงกันแล้วก็ตุ้มเลย
นี่เตะก้นเตะก้นเตะก้น
เอากูขึ้นกันโอเค
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอ รถหน่อยครับ
ฝากเขาได้ดีอ่ะ
รถนะครับ
สวย
โอ้ย
โอ้อ้าว ขอยิงพี่ยิงไม่ทัน
มอไซค์เขาไม่ให้หมี
โอ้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 
หมี หมีหมี
โอ้โอ้มันคนหลังพี่ เพื่อ สู้หมี
เฮ้ยใครมาเนี่ย
สู้หมีด้วยมือเปล่า
ใครมาเนี่ย
ใครวะ
กูไม่ใช่ดิพี่ มา
ไม่ใช่ปูตินธรรมดาฮะ
เหี้ย
เพื่อ นายลืมเหรอที่นี่รัสเซียหมีเยอะนี่มันตรงที่ที่เราโดนหมีเลยลุมโทม
เรียกหมาไม่ได้เรียกคนอื่นแทนก่อนแล้วกัน
แกเรียกใครมา
เรียกไอ้ดำ
อ๋อ
เฮียสัตว์
<laughs> รำคาญไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้สัตว์คนกำลังเรียก
เลยที่มืดพี่ก็หลอนอยู่เหมือนกันนะเราก็เห็นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็น
เห็นตั้งกันแล้วอันเป็นซึ่งว่าโอ้ นี่ไปเตะถังทำไมเนี่ยลุกขึ้น
แค่ทดลองวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ของแกไม่เอ็มพูฟไอ้เหี้ยพี่
เอ้ยข้างหน้ารถเขาเสียต้องไปช่วยซ่อมว่ากูโดนซ่อมแน่เลย
เดี๋ยวเขาซ่อมอ่ะไอ้เหี้ย มีคนนึงอ่ะเขาเราต้องการความช่วยเหลือ
โอ้ โอเคได้ครับผมจะไปช่วยเขาไหนไม่เห็นมีคนได้ช่วยเลย
ไม่นะคนตะกี้เนี่ย
ไหนอะ
เฮ้ยมันยังไม่ตายนั่นน่ะ เออตายละ
ไหนคนให้กูช่วยเป็นปี
ไอคนนี้มันนอนอยู่ข้างรถอ่ะ น่ะคนนั้น
นี่
เฮ้ย ไม่ยอมตายเหี้ย
เฮ้ย มึงมาทำพิธีกรรมเหรอ มาขอทำด้วยคน
เฮ้ยอยากเห็นนะ
ขอทำด้วยคนแต่กูขอใช้ท่อแทน
<laughs> มันตายแล้ว มัน อันนั้นคือที่ระลึกเหรอ
ไม่ได้ นี่คือของฝากจากไอ้นี่ไปอยู่บนโลก
อ๋อของฝากจากประหลัดไอ้เหี้ย
ปลัดขิกไงพี่ ไป
<laughs>
ใครทำกระเตวแตกโดนไปไกลเยตโตะ
แต่ถ้าพี่ทำแตกเองอะ
ก็พี่เยตโตะตัวเอง
โอเค
เอ้ยเรียกหมาได้แล้ว
เออเรียกแกเรียกหมามาเลยแหละไอ้ที่เขาเปิด ของไอ้นี่เปิดเสียงความเชื่อเมล็ดไม่ใช่เพราะอยากฟังเสียงนางหรอกเงียนอยู่จนบทแล้วมันเงียนเหงา เอ๊ะมันตายหรือแล้วมันยืนนี่ไงวะ โม
เน็ตเวิร์กพี่
โอเคพี่นึกว่าพี่หลุด
ตอนมึงไม่โทษกูก็เป็น
เฮ้ยมันยืนเป็นทีโพสเลยอ่ะ
ใช่ไงมันโหลดไม่ทัน
เอ้าไอ้เชี่ยป๊อปขั้นสองไอสัตว์มองไม่เห็น
อ้าวบัก
ไม่บาพี่เพราะพี่เห็นคนเดียว
เออ เนี่ยพี่ตามเก็บอย่างนี้ได้เลยเห็นนะ
นิ่งเลยผม
Disable alarm
ทำอะไรวะ
เปลี่ยน disable alarm อะ ก็เหลือตัวหนึ่ง เออ อ้าวเชี่ยเด็
โอเคผมจะทดลองเหมือนทำตามดาไซ
เฮ้ยมันจะเข้าตายไอ้เชี่ย
เอาเฮียไม้หัก
อ้าว มันจะระเบิดให้ไหมนะ
What the hell แม่มึงอะ